สุดยอดเลยครับเดี๋ยว หลายสิพอพอพอ ออกตะกันออกตะกันออกตะกัน โอ้ ออกตะกัน
เบิดยังก็
ไข่มันเลยครับนี่
ก็เครื่องเดียว
ส่วนหนึ่งเอาไว้จะกินอีกแรงเนาะ เดี๋ยว สวัสดีครับผมทีนุเมืองยาโมครับ YouTube ทีนุเมืองยาโม
โอ้หลาย
เพจทีนุเมืองยาโมเนาะ
โอ้ลงไปเลยเนี่ยเนี่ยอยู่
สำหรับคลิปนี้กับพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินได้โตเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทีมงานเฮามาหากินแนวไหนเนาะพานจอย
เอาเติบอยู่นะ
โอ้มัน
เพิ่นอาหารชั้นสูงเนี่ยเป็นบ่
อาหารชั้นสูงครับ
สูงเนี่ยต่ำเนี่ยไป อืมแง่ไข่มดแดงครับพี่น้องนี่เอา พานจอยกับพี่ยามาคือเก่าครับนี่ อืมแง่มาเรื่อยๆ
เอาน้ำแจกก็ได้พอ
น้ำขางซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ได้ขางแม่น้ำเฮา
นี่ คนจอดดูเขาแล้วแต่ว่าเห็นใครคือเก่า
อู้
โอ้พุ่นอ่ะ
มึงมึงมึงพี่น้อง
เสียเสียเออเออส่วนหนึ่งต้นเสีย
พอได้อยู่ได้กินแล้วครับเนี่ยโอ้
เนี่ยคือน้อยเสียมันใครหลายอ่ะ
อืม เฮ้ย นี่เงี้ยคือเดี๋ยวว่าพันจอยไหมเฮ้ย
ดอกงับ
เนี่ยคือว่าข้างเชิงเออเนี่ยขึ้นมาข้างเชิงเนี่ยมันผูจากจากลงเลย
ตรงครับดี โอ้ นี่ครับโอ้
เออนั่นนั่น
หมดแดงนี่ย่ามนี่เนาะพี่ยามเป็นบ่เขามันมันแย่เนาะเขาแย่เนาะเป็นบ่
เออเป็นเดือนสี่ กินเนี่ยเปลงพอดี
อืม ก็ย่ามฝนมันบ่ใครดิคือจังได
ไข่มันเป็นไข่ผักเป็นไข่พวกนี่ไข่มดดำ
แม่เนี่ย
โอ
อยู่สินี่ไหม้
อาหารตามฤดูกาลมันครับโอ้
โอ้ ไข่หน่อยมัน
โอ้แดงมะพร้าวเฮ้ยพันจอย
บ่บ่น้อยเลยนะ
ไข่หน่อยจริงผาง
เฮ้ย
อันนั้นก้อนกะโหลอยู่นะ
โอ้พันจอยหาอยู่หากินดีไปเนาะเอา
มึงอย่าเรื่องมึงเทิงได้มึงเทิงนี่เป็นไข่ตรง
สุดแล้วแตกแล้ว
เนี่ยมันแตกนะว่าสุดอ่ะ
เปิดไป โอ้นี่นี่นี่อื
นั่นเห็นบ่น่ะขูลงมาอยู่น่ะ
ม เอาครับพี่น้องเอ้ย
ห้างตัวเดี๋ยวห้างเก่ามันเดี๋ยวเป็นไหน
หาอยู่หากินไปครับพี่
เบิดแล้วเบิดแล้ว ห้างเก่ามันเดี๋ยว ขอน้ำ
เคาะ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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เอามาเทก่อนเอามาเทก่อน
ตรงตรงเลยพันจอย
ตรงองยง
ถอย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 
ถอยถอยเบิ้งพันจอยเฮ้ย โอ้ส่งได้หลายเลยครับพี่ก็ได้โอ้ เดี๋ยว
คมลงไปลงไปลงเออนี่ดิคมไป อ๋อ
อ๋อไปเรื่อยๆครับบัดนี้
เห็นป่ะเนี่ย น้อยมึงนะเขาจะแหนไหมน่ะเออ
เฮ้ยอีกห้างนึง
ฮะ
เนี่ยต้นพี่นะ ต้นสนวนพี่นะ
เฮ้ย
นะน้อยนะ
โอ้นั่นนั่นนั่นห้างน้อยๆพันจอยห้างน้อยๆดอก
ให้ฟอกำปั่น
อาเดียนมีใคร
กูน่ะ
เออแม่น
เออ แล้วเบิ่งไข่เออหั่งคือเป็นแต่ ไม่ไข่เถอะ เดี๋ยวหน่อยเนี่ยใน
ไอ้บอกว่าถือดิ้น โอ้หาอยู่หากินนะครับพี่น้องเอ้ย ย่ำเวียนก็กินไข่มดแดงไป
โอ้ยมีอยู่สามไข่ กูลงมา
ข้างนี้หางตัวใหญ่กว่า
โอ้เสียดายเนาะพี่น้องเนาะถือแดดละตายเลยหมดก็ได้โอ้
โดนของปลายมัน
แดดมันแห้งครับนานี่ช่วงนี้ก็ได้
ยังว่ามันใหญ่บ่หอดคือเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะคอใส่ต้นไม้อีกเนาะพี่น้องเนาะอย่าให้มันได้สูญพันธุ์เนาะพี่น้อง
โอ้ทำไมเบื่อเกี่ยวเบื่อ
ถือแดดถือดินมันร้อนตายเลยครับหมดแดงก็ได้
ห้างไหน ห้างเก่าเลย เนี่ยบ่หอดหรอก
ช่วยจอยก็แทงไปอีกอยู่ครับเพิ่น โอ้มันบืดเนาะจอยเนาะข้างหมดแดงก็ได้เนาะมันหังเอาเอายากเนาะ มันอยู่อยู่สูงแน่เราก็อยู่หมองหมองแคบกันโพดครับไม่เขาแง่เข้าไปบ่ได้ นี่เขาก็มันก็มีเลยครับใครมันก็ได้มันหังเอายากจังวะยามนี้ก็ได้ เสียบดิก้อย เพิ่นเมียงข้าเมียงเอาไปใส่หมดแดงกับเสียบได้จ้อยเนาะมันบ่
นั่นครับโอ้แต่ตัวมันก็แซ่บเพื่อน
ก้อยเล่นกินซื่อๆนี่ติ
ก้อยกินเมียงกินนี่ไปซั่นเนาะ
เออเสียบดิยามนี้มันห่อแดดร้อนๆครับ ขาแดดได้ด้วยหมดแดงมันเป็นไงบุ
แดกกับขาคน
เออแดดกับขาคนอยู่ช่วงนี้ก็ได้โอ้ฮ้อนแห้งครับช่วงนี้หนาแรงครับเดือนเมษา ที่เขาเดือนเมษานี่ฮ้อนครับหรือว่าสงกรานต์มันเฮาเนี่ยแหละไอ้น้องเอ้ยเฮ้ย
นี
มันส่ง่ได้เลยล่ะพันจอย
ต้มโอยงง
โอ้ได้อยู่มาไทยมาทันได้แล้ว
บ่สักนี่เสียวสักหยา
เงี้ยเก็บเล็กผสมหน่อยตัวเนาะ พี่พี่พี่ ยังไงล่ะพันจอยเดี๋ยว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 
อันนี้จับหูติ่งลิงหน่อยๆมัน
ตอนนี้พยายามกับแง่ไปเรื่อยนะครับเนาะพี่ก็ได้ อืม โอ้ทางนี้ตรงตรงเลยครับผมผมแง่ไปก็ได้ ใครกันโอ้ อยู่บนครับอยู่ข้างแม่น้ำซี่ครับนี่หากินข้างแม่น้ำซี่แล้วก่อนเขาก็ได้ช่วงนี้ก็ได้นาแรงก็ได้ ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ครับ กินแกงน้องหาหน่อไม้แน่หาผักหวานแน่
ช่วงมันแผลน้ำแหน่กัน
กินไข่มดแดงแน่
บัง
ได้เด้อครับช่วงนี้
เดี๋ยว
ช่วยเขาเดี๋ยวขึ้นเลยนี่
มันแดงยางกู ออกไปเท่ก่อน
ช่วยช่วยโอเค มาพี่น้องเต็มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอา ถูกไปเท่ทำไม กูสวมก่อน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อน
มามาคุยใส่ด้วย
กูอยู่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนอกคุณไหม
ไปเท่ข้างนอกกูแล้วไม่ใช่
ข้างหน้ามันทาง
โอ้มันของอย่างไรด้วยเนี่ย
เชี่ยเอ้ย
โอ้
ขาดดิเชี่ยขาด
จอยจอย บ้านไหนเนี่ย
โอ้โหโอ้เฮียเฮียเฮีย
เพียเพียเพียครับอุ้ย
ซ้ำหนึ่งตัวนี้
โอ้ โอ้เพียไม่ สุดยอดเลยครับเพียโอ้ ไหลสิพอพอพอ ออกตะกันออกตะกันออกตะกันโอ้ ออกตะกัน
เอาไปทางมันผม
เออ
มันติด
ข้างข้างใส่ต้นไม้คือเอา
ไปยาหาไปยามันตาย
โอ้พี่น้องนี่นะการหาบดแดงกันมันมาง่ายๆคือกันได้ครับนี่ก็ได้เทิงสูงแน่ส่วนอย่างเงี้ยได้ เห็นข้อจังไปดิ <laughs> เทิงมันจ่อน้ำกัดอีกครับเดี๋ยวโอ้
การลงสิ
อ๋อพี่น้องเขาก็ได้เจ้าก็ได้พ่ออยู่ได้กินด้วยครับนี่เครื่องถังสีได้บัด
ไปตรงหลายกระมูลเขาได้ที่เรียกคนนั้นทั้งวัน
พี่น้องเพี่ พี่พี่พี่ง่ายมองซะก่อน โอ้ กัดหูครับโอ้ ย อืม สุดยอดเลยครับนี่
ในห้างเดียวนะ
อาหารชั้นสูง
เนี่ย
อาหารตามฤดูกาลครับ หมูแดงนี่แกงใส่ผักหวานกับแซ่บได้ยังเห็นไหม
แกงใส่บอลแกงใส่ผักหวาน
เออเข้ากันยี่ดิ
ใส่บอลหวานเบิดยังเหรอ
แล้วมาแกงใส่ผักขี้เหล็กคือมันคือบ่เข้ากันคือจังได
ผู้มักกับมัก
มันบ่แม่นแนวเข้ากันเนาะ
อืมผู้มักกับมักอยู่แต่ว่าว่าบ่มักเหรอ
ประมาณบ่เข้าท่าดอกแกงผักขี้เหล็กต้องใส่หนังหัวใส่หยังไปจังซี่ เอาพี่น้องติดตามเมนูกันคือเอาเด้อพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน ฉบับแบบผู้บ่าวไทยบ้านเนาะเฮาก็ได้ หาอยู่หากินตามฤดูกาลไป เออไงคือว่าคืออยากแนวใดหากินแนวนั้นเนาะจ้อยเห็นบ่ บ่ได้ซื้อดอกเอาไงทีมงานเฮาก็ได้ หาอยู่หากินไป เออแม่นอยู่แนวนี้มันก็ได้ซื้อดีนะเฮาเฮ็ดบ่เป็น เอาติดบ่ได้ นี่ครับบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะแดดแดดแดดฮ้อนแห้งครับ ครับหลังจากเขาไปแง่มากก็ได้ไข่มดแดงอู้
มันนี่เบิดเดียวก็ได้
เหยียบตะไคร้มันเลยครับนี่
มันก็เครื่องเดียว
ส่วนหนึ่งเอาไว้จะกินอีกแรงเนาะ
อืม
อืมใส่ต้มปลาครับ ต้มปลาเนี่ยนี่ก้อยกินเวียนครับนี่นี่ครับ กินเข่าคาง แม่น้ำซี่ครับบรรยากาศครับ เมนูห้องมันนี่ก็ง่ายๆครับนี่ปิ้งปลา ตำแก้วส่วนพันจอยปิ้งสมนี่พันจอยเป็นป่ะ ปิ้งสิ้น สิ้นสม เออสิ้นสมผลพันจอยครับมันไปแง่ไข่มดแดงมากันครับมากินเขา ข้างไว้ครับมาไถ ไถหุดอ้อยครับไถให้คนให้อ้อยครับติเตรียมปลูกอ้อยแล้วพี่น้องเนาะนี่ครับให้อ้อยมันก็ได้ มาเบิ่งครับพี่ พี่ครับ รถก็ไถอยู่พูนครับรถนี่ นี่ครับเพิ่นว่าหน้าส่งครับนี่ ส่งนี่ก็โอ้หลายไร่เด้อครับสามสิบสี่สิบไร่อยู่นี่ครับนี่ก็ได้ส่งนี่ มันเป็นทางเขาแคบแต่ว่ามันเป็นโพงครับเพิ่นเลยเอ็นส่งครับ ซ้ายขวาก็เป็นแม่น้ำซี่นะพี่น้องเนาะอ้อมด้วยแม่น้ำซี่ครับฟางเขานี่น้อยๆครับ ถ้าอยากให้ดีครับนี่ขันแม่น้ำบ่ท่วมแน่นี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายดีครับครับบางนี้ เฮ็ดลวดน้ำกันแต่บางทางเขาพ่อ ที่แปลงนี่วันเถาะเบิ่งลักษณะเนี่ยมัน มันเป็นโพงแล้วก็มองเขาน้อยๆครับ มากินเขายุคทาง แม่น้ำชีครับนี่โอ้สุดยอดครับบรรยากาศห้องกันไรเนาะ นี่ครับ
ไอ้ไปจอย ไม่สูงพอดี
เดี๋ยวไปเบิ่ง เบิ่งพันจอย เพิ่นปิ้งหยังก็ปิ้ง
ปิ้งกินครับปิ้ง
สมสมสิ้น
ปิ้งสม
สิ้นสมอืม เดี๋ยวมึง โอ้โห
ยัง
เดี๋ยวนี่เลยหอมเว้ยหัวในพันจอยเนาะ นี่ครับพันจอยก็เป็นพันผู้หนึ่งคือกันนะครับนี่ก็ได้ หาอยู่หากินไปเนาะพันจอยเนาะ
แม่นพันหาเลี้ยงนี่ดิ
<laughs> อันนั้นคนละพันครับอันนี้พันหาอยู่หากินเรียกว่าเซียนครับ พี่พี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อมื้อเที่ยงครับมื้อนี้คาบเที่ยงครับพี่น้องเนาะเป็นไงมากพันจอยกันเลย บ่ทันเอาเบิดที่พันจอยแล้วมันบ่ อีกข้างหนึงมันบ่ จงไว้จงไว้เฮารอบกลับรอบกลับนี่เฮาแงวเลย
ตีห้าง ย้อนขึ้น
เฮ็ดเฮ็ดอันนี้ไหมดีๆอันนี้มันขาดครับ
ห้างอยู่นี่ห้างเฮานี่
มากินข้าวเที่ยงกันครับนี่
อยากย้อนไปเลยเนาะ ห้างนี้มันเป็นจอกเหล็กน้อยหน่อยนึงเลย
เพิ่มจะลงเพิ่มเบียร์เบียร์ไปเป็นแง่แค่หมดแดง เตรียมของเออเตรียมสั่งแล้วกำลังเอาใส่ผ้าเจียว ใส่ถุงไปเที่ยวพื้น มันนี่แหละแรงจะมาเลยคนมัน
บรรยากาศมากินข้าวอยู่
ไม่ว่าเจ้ารถที่เราดอกที่หน้าด้วย
ถงอยู่ทาอยู่ป่าไว้นะครับเนาะข้างแม่น้ำซี่เฮามันก็ได้บรรยากาศเนี่ย เมนูก็ไข่มดแดงแน่ปิ้งสิ้นครับ แล้วก็ปิ้งปลาครับเนี่ย เขาครับผมหลังจากไม่เหตุการณ์อย่างงานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หากินง่ายๆซะว่าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับว่าทีมงานเขาจะได้ยังกิน หาอยู่หากินไปครับ
ใช้ลงมาหลายลำ
สำหรับคลิปนี้ก็
มันไม่น่าสอด
ฝากพี่น้องกด
ตัดเป็นทอนไปเท่ากัน
กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
เราบ่มีที่